ข่าวดีรับปีใหม่นะครับสำหรับผู้ที่รับสิทธิ์ประกันสังคมนะครับทางสำนักงานประกันสังคมนะครับเตรียมที่จะเพิ่มสิทธิ์นะครับในการตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับหนึ่งมกราคมเป็นต้นไปนะครับเรื่องนี้ครับทางเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับคุณหมอสุรเดชวลีอิทธิกุลนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ทางสำนักงานประกันสังคมนะครับจัดทำข้อกำหนดในการตรวจสุขภาพนะครับของผู้ประกันตนทั่วประเทศไทยนะครับปัจจุบันมีอยู่ประมาณสักสิบสองล้านคนด้วยกันและคณะกรรมการการแพทย์ลงนามเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับอยู่ระหว่างประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็กำหนดนะครับมีผลคือตั้งแต่หนึ่งมกราคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปนะครับโดยสิทธิประโยชน์นะครับที่ผู้ประกันตนจะได้รับเพิ่มเติมนะครับคือเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับก็จะต้องรับสิทธิ์นะครับเฉพาะโรงพยาบาลนะครับที่ผู้ประกันตนนั้นเลือกไว้โดยเบื้องต้นปีแรกนะครับน่าจะใช้งบประมาณส่วนนี้ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทด้วยกันครับ
ค่ะใครที่จะเข้ารับบริการก็สามารถตรวจสุขภาพพื้นฐานได้นะคะอย่างเช่นตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจการทำงานของไตจะได้ดูนะคะว่าตัวเองมีความผิดปกติที่ส่วนไหนก็จะได้ป้องกันได้ทันส่วนหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการแพทย์กำหนดคือต้องดูตามอายุกับความจำเป็นนะคะอย่างเช่นการตรวจเต้านมโดยแพทย์หรือว่าบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยคือถ้าอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีอาจจะตรวจทุกๆสามปีแต่ถ้าอายุ สี่สิบถึงห้าสิบสี่ ปีนะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสามารถตรวจได้ทุกปีป้องกันความเสี่ยงค่ะ